มาดูคนที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะทุกคนซ suzuki max นะคะ space cab คคตัว s 1.9 ddi หรือใครจะเป็นสาว v o k level แบบด้านนี้ค่ะทุกคนค่ะภูมิใจพรีเซนต์มากๆ4ประตู auto ออโโ lda กับไม้6 6คันโลมาดูด้านในอยากได้กระบะ c a อ auto เอาไว้ขนของเอาไปขายของอันนี้โคตรตอบโจทย์เก็บเงิน3 0 0 0 0 4 0 0 0 0ของคุณเอาไว้ลงทุนดีกว่า สวัสดีทุกคนเลยค่ะวันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วค่ะวันนี้โบพาทุกคนมาเปิดคลังกระบาท,ที่ราชบุดพคาเซเตอร์ทุกคนกระบาท,ที่อยู่ข้างหลังที่ทุกคนเห็นในภาพในวิดีโอนี้นะเชื่อเลยว่าทุกคนไปไป้ายแดงเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องจ่ายเงินนะคะประมาณ2 0 0 0 0 0 0 0 0 0ม0 0 0 0ไม่รู้แหละนะคะทุกคนและใช้เงินออกรถน้อยยังไปโดนดอกเบี้ยแพงๆอีกต่อวันนี้ค่ะคุณมาหาวิาทยาลัยราชบุดพิคาเซเตอร์กับคลังกระบาท,ทั้งหมดที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนคะ คุณนะคะออกรส0บาทได้ไวทุกคนันแล้วที่สําคัญนะทุกคนนะสำคัญมากๆเลยคือวันนี้ค่ะนะคะ ม่ว่าคุณจะออกรถศนบาทนะคุณก็จะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษกับขาฟรี90บัทนะคะและดอกเบี้ย0%และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะวันนี้ค่ะถึงคุณรับโปรคขัฟรี90ดอกเบี้ย0%ไปนะคะถ้าเป็นป้ายแดงคุณอาจจะต้องเจอบวกดอกเบี้ยหลังตารางถึกหลายหลายบาทนะแต่วันนี้มาหาโบนะคะดอกเบี้ยเดียวไม่มีบวกเพิ่มอย่างแน่นอนค่ะทุกค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเาพาทุกคนนะมาชมคังกระบะที่ราชพฤกษ์พิธาซุปเตอร์ของเรากันเข้าวๆแล้วกันเชื่อว่าหลายคนที่ดูจากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะต้องรีบยกหูโทรมาอย่างแน่นอน มาดูคนที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะทุกคนคะ่ะนี่เลยค่ะทุกคนอีซูซูดีแมกนะคะสเปคแคปตัว S1.9 DDI พร้อมกับ Max แม็กซิ่งบ,บัดนี้นะคะทุกคนคะ่ะแม็กใหม่นะทุกคนไม่ใช่แม็กแบบไม่ใช่แม็กเดิมอันนี้เป็นแม็กใหม่เปลี่ยนให้เลยทั้ง4ล้อทุกคนดูสภาพภายในเห็นไหมมีมือจับที่เป็นแบบ าาคาบบร์บอนคาร์บอนนะคะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทุกคนด้านในจะเป็นแบบนี้เลยพร้อมกับจอ Android และต้องถอยมีมาให้แล้วสําหรับตัวเอสนะถ้าทุกคนไปไป้ายแดงไม่ได้น่นอนวันนี้มามือสองได้เรียบร้อยคันนี้เป็นรถปี21นะคะใหม่ประมาณ10,000ต้นๆเท่านั้นค่ะกับภายในที่กริๆบๆแบบนี้เป๊ะทุกจุดแบบนี้ช่วงหลายคนคงสงสัยและเอ๊คุณบอมันกอล์มาหรือเปล่าเดี่ยทำไมมีรถใหม่น้อยๆแบบนี้มาขายด้วยบอกนี้ก่อนนะคะรถทุกคันที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย นาะยย้ำกันอีกหนึ่งรอบไปไป้ายแดงวันนี้จ่ายสามหมื่นสี่หมื่นมามือสองออกร้สุศนบาทแล้วรถพวกนี้นะคะมันเป็นรถเขาเรียกว่ารถยึดนั่นแหละนะคะบางทีออกป้ายแดงแล้วออกมาผ่อนไม่ไหวนั้นแน่นอนแบงค์ไฟแนนซ์ยืดกลับมาอย่างแน่นอนเราก็เลยได้รถที่ปีใหม่ไม่น้อยแบบนี้อ่ะทุกคนมาดูด้านในกันเลยค่ะคันนี้นะคะมันก็เลยทุกคนนะคะเลขไม่สองหมื่นเท่านั้นนะสเปคแคปนะคะ,นะคะทุกคน มีจอ Android ให้เหมือนกันคันนี้คือกริปมากทุกจุดเลยนะคะทุกคนขาวัวนนี้ใครเป็นกระบะสายซิ่งเป็นวัยรุ่นนะคะมีแม็กซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนุ่มๆคนไหนอยากได้กระบะไปทํามาหากินนะคะส,สาวๆคนไหนนะคะขายของออนไลน์ อยากได้กระบะแคปออโต้เอาไว้ขนของเอาไปขายของอันนี้โคตรตอบโจทย์เก็บเงิน3 0 0 0 0ื่ของคุณเอาไว้ลงทุนดีกว่าเอาไว้ทํามาหากินดีกว่านะคะรับประกันเลยว่ายังไงมาซื้อแบบนี้ก็คุ้มค่ะหรือใครจะเป็นสาวเวกเลเวลแบบด้านนี้ค่ะทุกคนคะ่ะเลเวอแคปออโต้ก็มีนะเผื่อคุณพ่อคุณแม่คนไหนหรือว่าใครที่อยากได้กระบะแคปออโต้เอาไว้ทํามาหากินนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันกับ To โยต้าเลเวนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นเลเวแบบนี้เลยเป็นตัวสมาร์ทแคป แบบนี้นะ,ะทุกคนดูนะีข้างในคือก็ยังกริปสภาพรถปี11 22ทั้งนั้นเลยอันนี้เดิมทั้งคันเลยนะเป็นตัว z e ตอี i ิชันค่ะทุกคนเป็นรถเดิมๆเ,เลยนะคะกับรถปี21นะคะใครชอบสีดํามาเอาสีดําแต่ถ้าใครชอบสีขาวเดี๋ยวพาไปดูคันนุนตามมาเลยอ่ะหรือใครชอบเลนเจอร์ไหมมีใครอยากได้เลนเจอร์นะคะเขาเรียกว่าเป็นสีประตูแมนนวลไหมทางนี้เลยมาดูจัดทรงแม็กเมอกอะไรมาให้แล้วคันนี้เป็นรถปี19นะคะไม่40,200 ฟอร์ดนะคะเลนเจอร์ anger, ตัวนี้เป็นดับเบิลแทบนะคะ2.2ไฮแลนเดอร์ 2. 2, er, นะ,ะเป็นเกียร์แมนวลนใครเป็นคนขาซ้ายแข็งแรง4ประตูฟอร์ดเลนเจอร์มานี้เลยนะคะทุกคนนี่พร้อมกับการรับประกันเครื่องเกียร์เบรกมาให้นะคะเช่นเดียวกันเลยนะ,ะสำหรับใครที่อยากได้ฟอร์ดเลนเจอร์นะตัวไฮแลนเดอร์ตัวนี้เป็นตัว XLT นะคะก็เป็นตัวสูงให้ล้วถัดมาแล้วนี้คันนี้ภูมิใจนำเสนอภูมิใจพรีเซนต์มากๆ4ประตูออโต้ LDA อีซูซุกดีแม็กปี21 กับไม่หกพันโลมาดูด้านในใครที่บอกว่าเอ๊ะกอไมหรือเปล่าอันนี้ท้าเลยแค่มาดมกลิ่นเนี่ยรู้เลยว่ารถปียี่สิบสองแท้แค่มาดมกลิ่นรู้เลยว่ารถใหม่มากแค่ไม่ผ่านการใช้ง,งานทุกคนดูบเบาเบิกคือยังกริปอยู่เลยคันนี้ไม่หกพันนะพลาสติกที่เพดานยังไม่ได้ถูกเอาออกรถเดิมทั้งคันหลายคนอาจจะมีความคิดในใจว่าเอ๊ะรถมันชนมาแหละมันถึงได้เอามาขายเป็นมือสองทุกคนขาคงไม่มีรถชนที่ไหนที่มันจะเยอะขนาดนี้นะแลเอามาขายเป็นมือสองนะอ่ะดูด้านหลัง ตันนี้้ l d a ด้วยสีดำไม้6,000วันนี้ไปไป้ายแดงรุ่นนี้ก็คงจะต้องใช้เงินออกรถประมาณ30,000-40,000เช่นกันนะคะเจอดอกเบี้ยหลังตารางแพงๆเช่นกันหากคุณจะโปรขับปี90วันวันนี้มามือ2ไม่ต้องใช้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยอะเดี๋ยวให้ตากต้องพาไปดูนี่เลยหรือใครจะดูเป็นนะคะ4ประตูนะคะออตโต้นะคะของไฮรักเลเวอเซต i อีดิชันก็มีเหมือนกันและก็มีอยู่คันหนึ่งที่อยากจะแนะนําเหมือนกันคือคันนู้นเลยคันหลังสุดนะคะ ไทาหาเลเวลแคปสูงอยู่เกียยมแมนวนวลคันนี้คตรคุ้มนะคะโตโยต้าเลเวลนะคะเป็นตัวแคป แมนนวลตัวสูงแล้วนะเป็นตัวพิลเนอร์และเป็นตัวสูงแล้วแล้วก็ได้ล้อแม็กที่เป็นสีดาแบบนี้ด้วยนะคะคันนี้ก็สวยงามมากๆเหมือนกันออกรถศูนย์บาทเหมือนกันค่ะทุกคนคะ่ะเอาล่ะค่ะวันนี้หากคุณกําลังมองหารถกระบะป,ปีใหม่ไม่น้อยไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเกียร์เบรกเพราะมีประกันเครื่องเกียร์เบรกให้หมดแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องเงินออกรถว่าคุณจะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะทุกค่าด้นเนินการคุณสามารถรมในยอดจัดได้หมดและสามารถออกรถเริ่มต้นได้ศูนย์บาทค่ะพร้อมกับโปรขับปี90วัน วันนี้เอารถไปก่อนเอาไปทํามาหากินก่อนคะ่ะทุกคนคะ่ะสเดือนค่อยจ่ายงวดแรกไม่ต้องบวกดอกเวี้ยเพิ่มหลังตารางนะคะเอาละคะ่ะใครสนใจนะคะรียติดต่อมาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะและอย่าลืมนะครโปรโมชั่นพิเศษอยู่กับคุณแค่ภายในวันที่28กุมภาพันธ์2566นี้เท่านั้น ครสนใจรียบยกหูโทรมาเลยนะคะสรัวันนี้ค่ะบอลเจ้ากระบาดท,ทั้งหมดนี้นะคะประมาณ100คันนะคะรอคุณอยู่ที่ราชมุิิคาสเตอร์นะใครสนใจและเดี๋ยวมาเจอกันที่เต็นท์นะคะสำหรับวันนีขอบคุณและสวัสดีค่ะ